อันดับแรกคือมันเป็นสายพันธุ์ไทย เป็นสปีชีส์ของคนไทยที่ถูกพัฒนาจากคนไทยและถูกทดสอบกับคนไทยที่เขามีจุลินทรีย์พื้นฐานเหมือนกับเรา คือคนไทยด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยมัน work ที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด และเติบโตในร่างกายดีที่สุด แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสายพันธุ์นี้เรื่องการขับถ่ายอย่างเดียวน้อยไป จากผลการทดสอบนะคะกับคนไทยที่มีสภาพจุลินทรีย์ใกล้เคียงกับพวกเราเนี่ยพบว่ามันมีความสามารถเยอะมาก พี่บีขอไล่เรียงเลยนะคะ ลดการอักเสบของตับและลำไส้ คนที่เป็นนักดื่มควรทาน ควรกินเข้าไป แล้วก็ในเรื่องของคนที่มีภาวะกรดไหลย้อน มีปัญหาในเรื่องของขับถ่ายควรทาน 2. ลดคอเลสเตอรอลและลดน้ำตาลในเลือด อันนี้มีผลวิจัยดังนั้นคนอ้วนลองดูค่ะ อันที่ 3 เวลาที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยเซลล์เสื่อม ตัวรับของเราเนี่ยมันลดน้อยลงทำให้จุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยเวลามันเข้ามามันยึดเกาะไม่ได้ การที่มีแลคโตบาซิลัสเข้ามาเติมเนี่ยมันทำให้ยึดเกาะได้มากขึ้น เพราะว่ามันมีจำนวนมากขึ้น ตัวที่รอดก็คือรอดแล้วก็มายึดเกาะ พอมันยึดเกาะได้ปุ๊บเนี่ยแบคทีเรียก่อโรคหรือเชื้อจุลินทรีย์ที่มันก่อโรคที่มันไม่ดีอยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะไม่มีที่ยึดมันโดนตัวดียึดอำนาจ เราก็จะไม่เป็นโรคเราจะไม่ป่วยง่าย จริง ๆ แล้วตัวแลคโตบาซิลัสเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของชะลอวัย เพราะว่าพอเซลล์เสื่อมอนุมูลอิสระเนี่ยมันมาเลย มันจะมีจำนวนมากขึ้น พอมันมีจำนวนมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะเสื่อมลงแลคโตบาซิลัสตัวนี้เนี่ยมันไปช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระ คนที่เป็นโรคผิวหนัง เป็นสิวอักเสบ เป็นหายหาย อันนี้คือฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอักเสบ คนที่เป็นสิวอักเสบ เป็นหายหายคนเนี้ยตัวเนี้ยช่วยด้วยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเอาวัยก่อนวัยทองก่อน ก็คือก่อน 40 ผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็มีความจำเป็นในการที่ต้องเติมจุลินทรีย์นะ เพราะว่าอายุของเราเนี่ยในแต่ละช่วงอายุเนี่ยเราอาจจะมีโรคบางครั้ง เราอาจจะต้องกินยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบหรือกลุ่ม antibiotic บางครั้ง หรือเราจำเป็นที่จะต้องทำงานเกิดความเครียดภูมิต้านทานลดลง และมีปัญหากับตัวจุลินทรีย์ เราอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอทำให้ร่างกายไม่ได้แข็งแรงทำให้จุลินทรีย์มันลดลงเราถึงต้องเติมเมื่ออายุมากขึ้น การที่เราไม่สามารถ maintain สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาได้ทั้งหมดเนี่ยทำให้จุลินทรีย์มันขาด เราจึงป่วย เราจึงไม่มีตัวยึดเกาะที่ดีที่ช่วยดักจับเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีเวลาเข้ามาแล้วทำให้เรามีโรค ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่อายุ 40 ถ้าพูดถึงผู้หญิงก่อน ผู้หญิงอายุ 40 เนี่ยแน่นอนในเรื่องของเซลล์ต่างๆเนี่ยมันเสื่อมไปโดยธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยการเติมมันดีอยู่แล้ว เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยมันมีน้อยลงลดความเสื่อมและนี่คือเรื่องของชะลอวัยสำหรับ 40 แต่ทีนี้เนี่ยวัย 40 อัพเนี่ยวัยกำลังเข้าไปสู่วัยทอง ก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้ง เรื่องของฮอร์โมนที่มีน้อยลงทำให้ไม่มีน้ำหล่อลื่น ตัวแลคโตบาซิลัสตัวนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะย่อยสลายฮอร์โมน หมายความว่ากลุ่มคนที่อายุ 40 หรือ 50 up ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเขาจะต้องเติมฮอร์โมน บางทีเติมยาปรับฮอร์โมน บางทีใช้ยาคุม ฮอร์โมนต่างๆ ทั้ง 3 ประเภทเนี่ยมันไม่สามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ด้วยตัวมันเองนะ ตัวอะไรล่ะที่ทำให้มันทำงานให้มันดูดซึม คือโปรไบโอติก และนี่คือความสามารถของสายพันธุ์นี้ สปีชีส์นี้คือ Lactobacillus paracasei มันช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆ ดูดซึม ฮอร์โมนพวกนี้คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นแหละ ที่ทำให้ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยมีช่องคลอดที่ชุ่มชื้นเหมือนตอนสาวๆทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีเยื่อบุช่องคลอดในบริเวณช่องคลอดเนี่ยแข็งแรงและไม่ติดเชื้อง่าย และประโยชน์โดยตรงของมันก็คือว่าช่องคลอดของผู้หญิงมีเชื้อแลคโตบาซิลัสมันเป็นสปีชีส์ที่เป็นสปีชีส์ท้องถิ่นในช่องคลอดของผู้หญิงอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมันหายไปเติมเข้าไปตรงๆทำให้ผู้หญิงในช่วงวัยทองเนี่ยจะลดภาวะการติดเชื้อน้อยลง เพราะช่วงนี้เนี่ยผู้หญิงวัยทองติดเชื้อกันง่ายมาก การที่มีตัวแลคโตบาซิลัสขึ้นมาให้สมดุลทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อ แถมยังไปช่วยเรื่องของการขับถ่ายเรื่องของอาการที่เรียกว่า UTI เวลาที่มีภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบกระเพาะปัสสาวะติดเชื้ออะไรแบบนี้จะเห็นได้ว่าเป็นตัวที่เก่งเราถึงเลือก และเป็นตัวที่ถูกทดสอบกับคนที่มีพื้นฐานจุลินทรีย์ใกล้เคียงพวกเราคือทดสอบโดยคนไทย และมันก็มาจากคนไทยที่มีจุลินทรีย์พื้นฐานเหมือนกับเรา ดังนั้นเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไทยในวันนี้ ในการที่จะหาจุลินทรีย์มีชีวิตเติมเข้าไปในร่างกายค่ะจะเห็นได้ว่าขับถ่ายน้อยไปนะ ไม่ใช่แค่เรื่องขับถ่ายนะมันเก่งมาก